จบท้ายกับอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกามินอาซาบิลกอบรีวะมินอาซาบินนาร์วะมินฟิตนะติลมะฮยาวันมะมาตวะมินฟิตนะติลมาซีฮิดดัจญาล เนี่ย จำอยู่แล้วเนาะว่าดีว่าที่บอกจานว่าอยู่แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องดัจญาลไม่เกิดที่พี่น้องเนาะลูกหลานมาโชว์ดอกลูกหลานออกมาปลายกลิ่งปลายแถวนั่นกับไม่ฟาร์มว่าบัวเราตกคอกันไม่ฟาร์มว่าบัวเราหลงที่จะติดตาม แต่ถ้าตัวเมมันออกมาจริงๆพี่น้องครับ น้อยคนที่จะเลื่อนนอกจากบูตผู้ที่อิมันศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาที่แท้จริง ไม่เชื่อมันหรือพี่น้องนะนรกคามีสวรรค์คามีที่พามาต้องการจะเอาอะไรดัจญาลให้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นดุอาดังกล่าวนี้พี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอเป็นประจำก่อนที่จะให้สลาม พี่น้องอ่านไปแล้วนัวอินนะกะฮะมีดุมมะจีดอัลลอฮุมะฟิรลีมากอดดัมตัวมาครตัวมาอัสรตัวมาอาลันตูเนาะวาโยโลดยาวไปนัว จนข้าทางว่าไม่มีอะไรว่าเลยพี่น้องนะจบท้ายกับอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกามินอาซาบิลกอบรีวะมินอาซาบินนาร์วะมินฟิตนะติลมะฮยาวันมะมาตวะมินฟิตนะติลมาซีฮิดดัจญาล เนี่ย จำอยู่แล้วเนาะว่าดีว่าที่บอกจานว่าอยู่แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง วะมินอาซาบิญะฮันนัมของฉันนี่เบอร์ไม่ใช่อาซาบินานอาซาบิญะฮันนัมก็ได้เลยพี่น้องเหมือนกัน เนาะบางริวายัตก็คืออาซาบิญะฮันนัม ทำไมพี่น้องครับดูอานี่ ตอวุสพี่น้องตาบีอินกีบารุตตาบีอินนี่ตอวุสนี่ แกใช้ให้ลูกของแกนี่ละหมาดไหม ตอวุสเนาะมัซฮับตาบีอินนี่ถือว่าเคยละหมาดแล้วไม่อ่านดุอานี้ใช่ไม่ได้ อันนี้มัซฮับตาบีอินแล้วเนาะไม่ใช่มัซฮับชาฟีอี นะไอ้มัซฮับชาฟีเรานี่สุนัต แต่ตอวุสนี่ถ้าว่าไม่อ่านดุอานี้ลูกของแกมายังแกถามมาแล้วต้นละให้สลามแล้วอ่านดุอานี้แล้วมั้ย ลูกแกว่าไม่ที่ไปมายังไหม เนี่ยความสำคัญบะดุนอุลามะฮูกมเลยว่าดุอานี้วาญิบจะต้องอ่านในละหมาด เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์เองอ่านเป็นประจำทำเป็นตัวอย่างเนาะ และก็อย่างหนึ่งยามุกอลลิบันกุลูซับบิดกอนบีอะลาดีนิกวะลาตออาติกซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกามินอาซาบิลกอบรีนะต่อยาวไปเลย ผมเชื่อแน่ว่าทุกท่านก็อามานอยู่แล้ว เนาะ พี่น้องสังเกตแลเนาะคนเทเรกเนาะ อัตตะฮิยาตุนมุบาอินนะกะฮามีดมมาจีดเนาะด่านนี้แหละเธอมาให้สลามเลยต่อลาพี่น้อง อัดด้วยเนาะพี่น้องว่าเรานั่งกันข้างหลังแข้งเหลวแข้งเราตกคอเลย <laughs> ตัวเดยตัวมันในสลามตัวอำยาวเมื่อนั้นเนาะ นี่แหละพี่น้องครับเพราะอะไร ดูอาดูบุรศอลาวาตท้ายละหมาดนี้เป็นดูอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุสตะญับ ตัวมัมกันอย่ายาวเร่งเลยเนาะเลยมามุมด้วยแต่ถ้าเราคนเดียวพี่น้องใส่เข้าไปเลย นั่งตรงนั้นพี่น้องนั่งเต่าได้นั่งให้ยาวไปเลย เนาะ ยิ่งเราละหมาดคนเดียวเนาะกลางค่ำกลางคืนไม่ฟังว่าอินนะกะฮามีดมมาจีดเลยก็เอาไปเลยพี่น้องอัลลอฮุมฟิรลีมากอดดัมตัวมาครตัวมาสรตัวมาอะลันตัวมาอันตะอะลามูบิฮิมินนีอันตันมุกอดดิมูอันตันวะอัคิรุลาอิลาอิลลาอันตาซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนก็ว่าไปพี่น้อง แล้วใส่ดูอาอะไรได้มั้งละบ่ตรงนั้นใส่ไปเลยพี่น้องครับจำเท่าใดใส่เข้าไปเลย มีฮายัดมังไม้พี่น้องกับโลกกับล้านกับสามีกับคนรอบข้างมีก็ใส่ไปเลยพี่น้องครับ แต่อย่าใส่ภาษาไทยนั่น เปื่อมจีได้ยินเนาะไม่ใช่เพื่อนได้ยินพี่น้องถ้าใส่ภาษาไทยเดือละหมาดของเราจะไม่ซ้อใจไม่ได้ เนี่ย แล้วทำพลือนี่ฮายัดเรานี้เราอีโคในละหมาดพี่น้องครับ เราก็อิงชาแต่งเป็นภาษาอาหรับ ทำทิ้งดุอาที่มะซูเราะห์ดุอาที่มะโซดเนาะจากฐานรอซูลุลลอฮ์เนี่ยอันนี้ถือว่าได้อยู่แล้ว แต่นี่ฮายัดของเรานี่พี่น้องครับ มันเป็นว่าไปเลยเนาะมันมากเรื่องเพราะฉะนั้นต้องเอามาอิงชาเป็นภาษาอาหรับก็ได้ อัลลอฮุมมัจญะอันนีโออัลลอฮ์จงทำให้ฉันปันพลือล่ะ ถ้ามันพลือล่ะพี่น้อง พี่น้องเขียนภาษาไทยมา เนาะพอเขียนภาษาไทยปั๊บกะเล่และเอ๊ะนั่นตัวมัมกะยังนั่นครูกะยังเฮ้ต้นช่วยแต่งวักนี่เป็นภาษารับไอชานที่ดิ ที่มันค่อยช่วยเพื่อนอยากเหมือนกันพี่น้องนะบางที่หาญาติเราไม่ต้องการให้ใครรู้ นะพอถึงค่อยช่วยเพื่อนเขียนโอ้นี่คนนี้ติดเดียวเท่านั้นเลยฮ่าฮ่านี่มันรบกับสามีมันลาเลยฮ่านี่แสดงว่ามันพนันลาเลยเนาะ เราเขียนเองกันเลยพี่น้องนะ แต่งเป็นภาษาอาหรับแล้วพี่น้องอ่านได้ในละหมาดตลอด ตอนสุญูดอย่าลืมโอกาสที่หนึ่ง และก่อนให้สลัมนั่นก็คือโอกาสอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุสตะญับดุอาของเรามากที่สุดเพราะฉะนั้นหลายๆหนทางในหลักปฏิบัติพี่น้องครับ เราก็ปฏิบัติอยู่แล้วอยู่ในกรอบหลักการศาสนาแต่เติมเต็มให้พี่น้องตรงนี้ว่าดุอาการวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสมควรเราอย่าละทิ้ง นะสมควรเราอย่ามองข้ามพี่น้อง นะอินชาอัลลอฮ์นะถ้าพี่น้อง อามานตรงนี้เป็นประจำเนาะ สักวักตูหนึ่งพี่น้องถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับมุสตาญับนะเรื่องราวของเราทั้งหมดก็สามารถที่จะปลอดภัยได้ทางโลกนี้
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์